สวยงามตามท้องเรื่องเป็นอย่างยิ่งเลยครับนี่
ปลูกไม่เป็นโอ้เลี้ยงเป็นแถวเลย
คุณแม่ตำเครื่องแล้วนะครับเนี่ย
ฝาดแล้วเริ่มฝาดแล้ว
แล้วข้าวก็น่าจะเพิ่งใส่ไปเนี่ยมันเริ่มสุกแล้วเห็นไหมโอ้น้ำพริกไผ่อีหนึ่งด้วยนะคุณแม่ตำเมื่อกี้นี่นะป้าโดนมีน้ำพริกนะครับวันนี้สิ่งที่เราอ่าเป็นสิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่ น้ำพาไม่กินข้าวอ่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่วันที่สดใสครับวันนี้ผมมีแพลนนัดกับน้องนภาไป ปลูกข้าวที่นาของเธอซึ่งเป็นพื้นราบ เป็นโซนขั้นบันไดที่ผมได้ไปจับเขียด ส่วนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ น่าจะไปดูข้าวไร่ด้วยนะครับอาจจะไม่ได้อยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ก็เลย ห่อข้าวให้ผมไปกินครับกว่าลูกชายคนล่าสุดนี้อดอดอยากครับ <laughs> เพราะว่าคืนนอนนี่ครับขาเข่อไปหมดเลยเดินไม่ได้แล้วคุณพ่อคุณแม่นั่งหัวเราะอยู่นั่นแหละนะครับคือขาผมไม่ค่อยดีครับช่วงนี้นะครับพยายามพักฟื้นแล้วก็ เอ่อกินยาแล้วมันก็หายเป็นพักๆแต่ว่าผมก็คงยังต้องเดินทางขึ้นเขาลงเขาอยู่ แผนตอนแรกว่าจะไปหาปลา
อืม
ซึ่งส่วนก็ลงไปตามหน้าผานะครับแล้วก็ชันแล้วคราวนี้ผมกลัวขาผมลงน้ำหนักไม่ได้ผมก็เลย เลื่อนไปอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าปลาเนี่ยปลาใหญ่นะครับแล้วก็เป็นปลาที่
ครับ
เอ่อค่อนข้างไม่มีคนไปหาไงรับรองว่าถ้าไปหาเนี่ยคือตัวแบบไซส์โลนี่มาอยู่แล้วนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอ ไปชมบรรยากาศการปลูกข้าวในพื้นราบครับข้าวนาที่น้องเผาว่าจะมีพิธีการ ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนคนในเมืองหรือเปล่าถ้าเกิดคนในเมืองเราอาจจะไม่มีพิธีการอะไรมากแต่ว่าผมอยากดูคนบนดอยปลูกข้าวข้าวนาเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็คุณพ่อ ของพี่อมรครับพ่อตาครับที่ว่า คุยกับผมไว้ก็คือเขาจะเป่าไอ้เนี่ย เป่าเข่าควายแบบที่คุณพ่อบ้านเราเนี่ยคือเป่าให้ฟังตอนที่ผมมาต้องเขียวตาบื้อพ่อ ไม่ไม่ครับก็แต่ว่าจะเป็นคนละ step กันนะครับจะเป็น step ใหม่นะครับก็จะมีการปลูกข้าว อย่าง ร่วมแรงร่วมใจของคนในหมู่บ้านอีกหนึ่งวันนะครับนะเราก็มาสืบทอดเรื่องราววันนี้ให้ดีที่สุดดีกว่าเนอะ ได้ข้าวแล้วเดี๋ยวกับข้าวไปเอาเอาเอาบ้านน้องน้องนภานะครับ <laughs> ขอบคุณครับพ่อ ครอบครัวของน้องนภาไปนะครับนะเจ้าบ้านจะต้องไปรอคนที่ไปร่วม ที่จะไปเกี่ยวข้าวก่อนนะครับนะแล้วก็จะมีทีมงานที่เป็นระแวกนู้นนะครับเพราะว่าน้องนภาอยู่คนละฟากของหมู่บ้านที่เราอยู่ระหว่างการเดินทางครับเราก็จะเห็นหนุ่มๆที่เตรียมตัวไปช่วยงานครับ ต่างตั้งใจขมีขมันกับการเดินทางครับแต่ว่าหนุ่มคนนี้ กลัวไม่ได้ดื่มน้ำ เลยไปทำแก้วน้ำวิเศษ <laughs> น้ำอมฤต จากทุ่งนา
ครับ
<laughs> จากยอดข้าวนะพี่อมร
ครับ
กินแล้วจะมีแรงหรือว่าไง
ครับมีมีแรงครับแน่นอนครับ
ผมนึกว่าขาอ่อนปากเปิกอ่าลิ้นเลิ้นพันกันหมด
ครับ ครับ
<laughs> นี่วันนี้เราเจอกับกระท่อมของน้องนภาครับ ซึ่งกำลังก่อไฟแล้วก็เตรียมทำอาหารใช่ไหมพี่
ครับ
ไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างวันนี้
ไปดูกันครับ
ไปดูดีกว่านะ
ครับ
ไปดูครับวันนี้นภาทำอะไรให้แขกมารับประทานครับนี่แล้วตัวนี้เป็นนาที่เขากำลังแบบว่า
อ่าถ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาข้าวมาปลูกเลยครับ ก็เป็นโซนาขั้นบันได หนึ่งสองสามสี่คือไปไกลไหมพี่สุดนู้นเลยเนาะ
ครับ
ไปหลังเขาเลยเนาะ
ครับถึงถึงแหล่งข่าวครับ
หลังเขาเลยเนาะ
ครับ
แต่กล้าอยู่ตรงนู้นนะครับนู่นเดี๋ยวจะต้องไปเอากล้า โอ้มาดูกับข้าวครับ พ่อ โอโมชูเปอร์ โอ้อันนี้คือได้กินของดีครับ เป็นอ่า ข้างในครับ ของตองกอใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
ก็คือไส้ไอตัวแกนของตองกอครับดูดิ คุณพ่อกำลังเอามาทำอาหารนี่ของคือของดีครับ ปกติแล้วถ้าจะทำนี่คือต้องตัดต้นตองกอปลาหนึ่งต้นเลยนะครับ แล้วก็เวลาตัดแล้วมันจะมีด้วงเข้าไปกินอะไรข้างในใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยพี่อมรบอกว่าตรงไหนที่ไปตัดแล้วก็มันจะมีด้วงไปไข่ด้วงที่เราหาเมื่อวานนะครับ พี่อมรจะพาไปหาอาจจะได้ตัวอ่อนมาทำน้ำพริกต่อ อันนี้อันนี้หน่อไหมแม่
หน่อครับ
อันนี้หน่อเนาะ อันนี้คือ
หน่อไม้ชนิดเดียวที่ไปดูเมื่อวานครับ
เมื่อวานอ๋อนะเป็นหน่อใหญ่ๆนะครับ เส้นทางไปถอนกล้าเวลาลงก็คือเป็นเส้นทางดิบๆที่เขาเพิ่งจะลงกันมาเลย คือเขาปลูกทิ้งไว้แล้วเขาก็ไป ข้างทางมีมะแว้งก็มีผักกินได้เยอะด้วย โอ้ยนะ โอ้เขาเดินมาคือเขาถอดรองเท้าทิ้งไว้ข้างบนหมดเลย เขาไม่มีใครใส่รองเท้ามาเลยเพราะว่ามันจะดูดตีนไงมันเป็นขี้โคลนไง นะครับ เดี๋ยวไปดูครับ โอ้นี่ครับเต็มหมู่บ้านเลยหนุ่มๆสาวๆโอ้โห สุดจัดเลยอะ ต้องถอดมาให้หมดแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปปลูกใช่ไหม นี่ ของเต็มเลยครับดู ทางยากหน่อยโอ้โห
ที่เป็นตัวเป
ง่ายนะเวลาเอามาปลูกข้าวในป่า เกือบล้มหัวที่มีขาก็ไม่ดีโอ้โห <laughs> ขาไม่ดี โอ้แก้วแก้ววิเศษมาแล้วนี่นะ <laughs> เกณฑ์แบบแก้ววิเศษมาแล้วครับ
ก็เตะก็ไก่
นี่ครับดูบรรยากาศ โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องเป็นอย่างยิ่งเลยครับ นี่คนช่วยกันถอนกล้า
มามาไกลหิวหิวน้ำครับเนี่ย
หิวโอ้พี่พี่อมรหิวน้ำ
ครับ
<laughs> ก่อนเลยพี่
มาสกาลาชิเกะไป ว่าทำอะไรยะ
这这你那那抬了个家，
ว่าได้ได้ รอไหมครับพี่รอรอ
ฮะ
那拖了个家，
รอถอนดูไหมครับก็เดี๋ยวพ่อเนี่ย
那破把到了
เดี๋ยวให้
กลัวถอดแล้วข้าวเขาเสียอย่างเดียวแหละไม่ได้กลัวเลยนะ
就嘛了。
<laughs> นี่ดูสเต็ปรุ่นพี่สายรุ่นแม่เท่าเนี่ยนี่ แบบนี้เลยครับ แล้วก็ตอกปลูกนะ
แต่จะน่ากลัว
เรากำลังสอนแล้วก็โยงครับอ๋อนี่ครับ
นี่ไถนาโล
ไถก็รู้ไปไหนพวก
ดา รถไถที่แซ่หรอ
เจ๊แบบ
น้องหมดเทบาลีค่ะอ่ะเก๊กี้เนี่ยผมมืออ่ะพวกฟ้าเขาคิวมาได้เลยล่ะ
ลูกเครื่องอ่ะ
มาดูหนุ่มหัวฮะครับซึ่งน้องมดขอจองไว้ครับวันนี้ จะไปเอาก้าใช่ป่ะ
ครับผม
เออ แล้วก็แบกมาเลยนะ
ครับ
แบ่งหน้าที่กันทำเป็นการเป็นงานอย่างไรดู ปิดทางด้วยห้ามรถเข้าออก <laughs> ไปดูบรรยากาศที่เขาเริ่มที่จะเตรียมตัว ปลูกข้าวนะครับ คุณพ่อตอนนี้ก็คือเริ่มจะไปเปิดทางน้ำแล้วเห็นไหมไอโซนพื้นที่ที่ว่ารถไถเนี่ยค่ายไม่ถึงก็จะมีน้องๆคนที่มาช่วยงานเนี่ยก็จะมาเปิดทางน้ำหรือแม้กระทั่งขุดในตรงโซนบริเวณพื้นที่ที่คาดมันไปไม่ถึงเนี่ยมันเป็นจุดโค้งนะครับ ก็ช่วยกันส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายครับทำหน้าที่นี้เนาะ เสียดายไม่มีปลาไหลเห็นสักตัวเลยบนเขานะครับแต่ว่าพื้นล่างเนี่ยมีอยู่นะครับ ไอ้พวกปลาดำเนี่ยมันก็จะอยู่ตามร่องน้ำตรงนี้ก็จะไม่ค่อยมีนอกเหนือจากเซว่าเออมีเขียดมีอะไรเนี่ยอาจจะมีได้อยู่นะครับแต่ว่าเวลาโดนดินเนี่ยมันจะไม่เด้งไง มันจะจะไม่ได้เห็นเนี่ยแต่ว่างูตัวน้อยๆมีอยู่นะครับ คือเขารู้ว่าเริ่มมีการไถนาหรือว่างูได้ยินเสียงรถงูขึ้นมาตรงคันนาเข้า เข้าตามร่องน้ำเข้าป่าไปก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวงูจะกลับมานะครับเป็นพวกงูน้ำงูกินพวกปลาน้อยกบเขียดนะครับนะ มาดูเครื่องเทศของคุณพ่อครับที่ใช้ในการปรุงอาหารวันนี้ครับก็จะมีกระเทียมนะครับอันนี้คือปลูกเองนะครับไม่ได้ซื้อบอกก่อนเลย แล้วก็มีผักชีที่ซอยเนี่ยก็ปลูกเองครับไม่ได้ซื้อ ตะไคร้ก็ปลูกเองครับไม่ได้ซื้อ พริกอะไรต่างๆมากมายก็ปลูกเองครับไม่ได้ซื้อนะครับต้นทุนของการที่จะมาช่วยคนทำนาเนี่ยคือสามารถไปเก็บได้ตามบ้านบ้านของเพื่อนบ้านก็ได้นะครับเพราะทุกคนก็จะมาช่วยงานตรงนี้แหละนอกเหนือจากข้าวที่ต้องพกมาเองนะครับ เนี่ย โหน่ากินมากครับเราไม่รู้ว่าเมนูวันนี้มีสองอย่างที่เห็นหรือมีน้ำพริกเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ว่าก็น่าจะใช่อยู่นะครับ เมื่อวานน้อง นภาก็ไปเก็บไอ้ผักอีหลิงมาก็น่าจะเอามาทำอาหารบ้างแล้วนะครับ โอ้เดือดปุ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 ดเลยครับนี่นี่มาแล้วมาแล้ว แล้วดูวิวนี่ ฟินจังเลย มาแล้วโอ้ยรถไถนาเปลี่ยนเปลี่ยนเลนแล้วนะครับ เปลี่ยนทำเลครับนี่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไร่แล้วเป็นผืนแล้ว สู้ต่อไป ทาเคชิ เดือดทุกอย่างนะ ตอนนี้หนุ่มบ้านหัวหาครับที่ไปเอาตะกร้าไปใส่กล้ากลับมาแล้วครับพร้อมกับการที่โยนต้นกล้าไปตามแปลงที่เขาได้ทำการไถแล้วนะครับ คนที่เริ่มปลูกนั่นก็คือคุณพ่อเลยนะครับที่เป็นคนที่ทำครัวระหว่างรอทำอาหารเขาก็จะ เริ่มปลูกข้าวรอทีมงานที่กำลังเก็บเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ คุณพ่อปลูกข้าวแล้วอ่ะ คือจะให้เสียชื่อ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 อันแน่ชัวร์ดิ เพราะช่วยช่วยกำหนึ่งเนาะ เอาไว้ช่วยได้เว้ยเฮ้ย คือมาต้องมาให้ถึงแบบนี้ไงคือจะแบบมานั่งดูเขาทำงานไม่ได้หรอก
Akuya. Hmm?
กำนึงนะพ่อนะ ถ้าทับใส่กำจะเหนื่อย เอาใส่ข้าวของฟรีด้วย ผมจะเริ่มจากตรงไหนวะเนี่ย พ่อกี่ต้นอ่ะเอากำนึงเนาะ
นี่
ประมาณนี้ครับกำเล็กๆนะจะกำใหญ่ๆเนาะ
การเรื่อยๆวันนี้อ่ะ
กำเล็กๆนะพ่อเนาะ ประมาณนี้เนาะ
เออ
ผมขอแถวเล็กๆก็พอพ่อ คือ เดี๋ยวต้องมาดูผลงานของอันแน่ทัวร์ครับว่าปลูกได้เปล่า
Agura. Agura.
นี่
Agura.
มือก็เปื้อน ปลูกไม่เป็นโอ้เลี้ยงเป็นแถวเลย หน้ากระดานอะไรก็ไม่รู้อะ สองแถวยังไม่ทันคุณพ่อเลยอะ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะจำไว้ครับ
Nagara karo shikari.
เวลาที่เกี่ยวข้าวก็จะมานี่เลยครับมาโซนที่ผมนี่เลย นี่ได้มาปลูกไว้ครับ มันต้องเป็นน่ะ อยู่นี่ไม่เป็นนะเป็นเรื่องน่ะ อยู่บ้านองฮะจนเขาคิดว่าเป็นคนหัวฮะไปแล้วตอนนั้นตอนนี้นอนอยู่นี่หลายคืนเลย ได้ครับได้แต่ก่อนปลูกอยู่ สาวๆให้ปลูกอยู่ตรงนี้สาวๆไม่มีสาวๆเลยไม่ปลูกไม่เป็นเลย เอาสาวมาช่วยปลูกหน่อย พอแล้วพ่อ
ไม่ก็ว่า
สาวๆบ้านนี้ก็แต่งงานเร็วจ้างเลย รอวิชุดาแต่งงานคนครับนะ จะต้องมางานกันเป็นเป็นแถวเลย อ่าพูดถึงวิชุดาหนุ่มไปไหนวะหนุ่มหนุ่มหนุ่มไปไหนไปไหนแล้ววะ
ดอกมุนเนาะ
โอเคครับก็ปลูกเท่านี้ก่อนเดี๋ยวรอทีมงาน ที่กำลังเก็บกล้ามานะครับเขาน่าจะทำได้ดีกว่าผมครับคืออันนี้คือถ่ายทอดทุกคนได้ชมครับว่าความสุขมันอยู่บนการเดินทางไหนแล้วก็ได้ทำนาอย่างเงี้ยของจริงอ่ะนาตัวเองยังไม่ทำเลยต้องทำนาคนอื่นก่อน เดี๋ยวเจอกัน
ทีมงานขนกล้ากลับมากันแล้วครับนี่เป็นแถวเลย แสดงว่าถอนกล้าหมดแปลงแล้วครับเดี๋ยวเขาจะมาเริ่มปลูกครับ โอ้โห เดินเป็นแถวครับสาวๆวันนี้ขยันมาก น้องๆเขาน่าจะช่วยกันปลูกข้าวแล้วครับนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปช่วยพ่อครัว ทำอาหารครับคุณพ่อน่าจะทำอาหารแหละนี่มาแล้วครับทีมงานปลูกข้าวครับ มือหรือไม่ดูผลงานดูดิเขาปลูกกันตรงดิกเลยผมปลูกเบี้ยวอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> นภาไม่มาแล้วครับเนี่ย
มาค่ะ
อ๋อมานะนภาหนีกล้องแล้วมาพานภานภาเขินกล้องครั้งนี้เนี่ยชอบภาพอืมคุณแม่ตำเครื่องแล้วนะครับเนี่ยเป็นผักที่เตรียมไว้เมื่อกี้นี้ครับตำในกระบอกไม้ไผ่นะครับให้เข้ากัน
มือเพื่อ
นี่หลายคนเริ่มกลับเข้ามาในสู่
ก็นางอาชี
นาที่เราจะเตรียมการปลูกครับ
คือเรา
นะ
โอ้นี่น้องเขาเรียกผมกินครับมาอะไรอะไรพี่อมร
กินหมากครับ
คือคือมันจะดีอะพี่
ดีดีครับ
มันมันมันจะไม่เมานะ
ลองครับ ไม่เมาครับ
ขอสักชิ้นก็ดีนี่ อ๋ออ๋อเออต้องกินน้ำชาด้วยเหรอ
ครับ
กินมาต้องกินน้ำชาด้วยเหรอ
ครับ
ยังไงวะเนี่ย
คือ
ครั้งแรกเลยอะ
ธรรมดาของคนที่นี่ครับ
อ๋อนะ
ครับ
คือกินมาต้องกินน้ำชาด้วยครับโอ้นะขออนุญาตลองชิมมาก่อน ชิมแล้วชิมหนาๆไม่รู้ว่ายังไงบางๆอืม
แบบปูแล้ว
อืม
ใบปูด้วยหรือเปล่าเนาะ
อืม
เอาพี่พ่อ
มันก็ไม่มีรสชาติเลยอ่ะ ทำทาซับได้นะ ฝาดแล้วเริ่มฝาดแล้ว
หลังเก่ง
อืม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 พอพอโดนน้ำมันกลมปี่อ่ะฝาดมากเลยพี่อมร
ครับ
พี่อมรหลอกผมมันเนี่ย ใครมาก่อนเว้ย พี่อมรหลอก สาวดอยเราไม่พอหนุ่มดอยหลอกต่างหากนะครับตอนนี้
เจ๊ยี่กัน
ชื่นใจครับนะ บรรยากาศดีมาก
แต่ออนไลน์เราคอลีลีเนี่ย
อ๋อนี่คือก็ทำเป็นคำงี้นะ
ครับ
อ๋อนะ
ครับ
ทำเป็นคำงี้นะป้าโทเราก็นึกว่ากินแต่ไอ้นี่
อันนี้ นี่ใส่ ปูนขาว
ปูนขาวเนาะ
ครับ
มียาเส้นไหมเนี่ย
ไม่ ไม่มี ไม่ใช่
ถ้าใส่นี่
มีมีใบใบพลูครับ
ถ้าถ้าไม่มีก็เอาคนข้างๆได้ครับทั้งยาเส้นทั้งไอ้นี่เลยครับเหล้าขาวมาพร้อมเลยนะ
ครับ
พี่เคยตาตาเริ่มหวานแล้วเมื่อกี้ไม่หวานนะเริ่มหวานแล้วดู พี่เคยตาตาเริ่มหวานแล้วยาพิเศษกินแล้วตาหวานครับนี่คือถ้าอยากตาสวยให้ให้รีบชิมนะครับนะเป็นยาพิเศษของชาวบ้านเขา อ่าขอบคุณพี่อมรเป็นยาโดบอย่างดีเลยว่าทำไมคนที่นี่ถึงแข็งแรงครับ ชื่นใจจังเลยอะ ถ้ามางานแต่งอีกสักงานสองงานนี้ผมท่าทางจะแบบนะคอทองแดงเลย อือหือ นี่ครับช่วยกันแบบขมีขมันแล้วก็ขมักขม้นครับนะสาวๆบ้านนี้ครับพ่อกำลังคนข้าวเบอร์ครับอันนี้คือใส่ข้าวไปแล้วพ่อเนาะ แล้วก็มีไก่ด้วยครับอ๋อไก่ใส่ใส่ตั้งแต่แรกแล้วพ่อเนาะ ไก่ใส่น่าจะใส่ไปก่อนเพราะมันสุกยากไงแล้วข้าวก็น่าจะเพิ่งใส่ไปเนี่ยมันเริ่มสุกแล้วเห็นไหม โอ้ข้าวเบอร์ไก่อีกแล้วนะครับ
ไก่คา คาเบิล
อันนี้ไก่กี่ตัวพ่อวันนี้
แกน สีตรงกัน
อ๋อวันนี้เอาไก่มาสี่ตัวนะพ่อเนาะ นี่ครับไก่สี่ตัวนี่ครับแล้วก็ข้าวเบอร์เดือดครับไก่ลอยแล้วนี่ขอดูนะอ๋อ คืออุ้ยแกงสุกแล้วก็คือเป็นแกงหน่อไม้แล้วก็ใส่ผักนะครับก็เป็นต้นหอมผักชีนะคุณแม่เนาะ คือรอกินแล้วอันนี้คือหน่อไม้กับไก่หรือว่าอะไรแม่
เออน้องไม่เกิด
อ๋อเป็นแกงหน่อไม้กับไก่เนาะ สุกแล้วหนึ่งเมนูครับนะ รอข้าวเบอร์อีกหนึ่งเมนู นะคือดำน้ำไปเนี่ยแล้วก็มาเจอบรรยากาศนี่คืออร่อยทุกงานครับน้ำพริกยังอร่อยเลย ไม่อร่อยนะ <laughs> มีน้ำพริกไหมแม่ มีน้ำพริกไหมวันนี้
น้ำพริกไม่เยอะ
อ๋อมีน้ำพริกออกมาด้วยแล้วเนาะ แหมน้ำพริกผักอีหลึงวะเนี่ย
เออไผ่หรือไผ่
โอ้น้ำพริกผักอีหลึงด้วยนะคุณแม่ตามเมื่อกี้นี่นะป้าโดนมีน้ำพริกด้วยนะ เข้าทางเลยครับกำลังยากเลยเอาละครับนี่มาแล้วครับปิดท้ายของการทำข้าวเบอร์นั่นก็คือต้นหอม เอ่อรากชูครับรากชูโทษทีครับแล้วก็ผักชี นี่ครับคุณพ่อก็เรียบร้อยแล้วครับนะใส่เข้าไปในข้าวเบอร์ครับร้อนๆเลยเห็นไหม แล้วก็คนครับนี่โอ้โห สุดจัดครับ ไก่เกยลอยมาแล้วครับหัวนี้มาแต่ไกลเลยครับนะ อืมวันนี้ยังไม่ช่วยงานเขาเยอะเลยครับนะแต่รอกินแล้วเรา <laughs> ก็เดี๋ยว น่าจะเรียบร้อยครับกับเมนูวันนี้ครับก็คือหลักๆก็คือจะมีสามเมนูก็คือข้าวเบ๊อะนะครับต้มหน่อเก็บเอาเองเท่านั้นเลยนะครับไก่ก็ไก่ที่เขาเลี้ยงไว้นะครับแล้วก็จะมีน้ำพริกที่เขาเก็บ ผักเก็บรากชูเก็บผักอีกหนึ่งก็คือตามนั้นเลยนะครับก็ค่อยปลูกข้าวกันไปตามร่องเขาก็จะไปสุดตรงนู้นนะครับ ยกลงแล้วยกลงแล้ว ต้มน้ำต่อ เอาละกับข้าวมานะครับนี่ บรรยากาศการปลูกข้าวก็เป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับทุกคนก็ลงมือช่วยกันครับนะใครเหนื่อยก็พัก ใครหิวก็กินน้ำชาก็พร้อมนะยาชูกำลังก็มี อาหารก็เตรียมไปแล้วนะครับพร้อมที่จะเสิร์ฟให้กับทุกคนที่ ได้ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศแบบนี้มันเป็นบรรยากาศที่น่าหลงใหลกับการได้เห็นวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นช่วยกันเอาแรงกันที่ไม่ต้องไปจ้างด้วยนะครับมันเป็นเรื่องราวที่ดีที่ผมได้มาสัมผัสแล้วก็มาซึมซับ ต่อการเดินทางมาที่นี่ครั้งนี้นะครับนะ ความลำบากอยู่ที่ไหนอันนั้นอันโทจะอยู่ที่นั่นนะครับถ้าไม่ไปคือไม่ใช่ผมแล้วผมก็ต้องไปให้สุดทุกครั้งที่ผมอยู่ผมก็จะถ่ายทอดเรื่องราวให้ทุกคนได้เห็นนะครับนะ เดี๋ยวเจอกันที่กระท่อมครับตั้งวงกินข้าวนะครับพูดคุยกับคนในท้องถิ่น เอาประสบการณ์ครั้งนี้ให้ทุกคนได้ดูครับว่ามันไม่ง่ายแต่มันมีความสุขจริงๆครับ พ่อก็ทำต่อ คุณยายก็มาเอาก้า ที่จะลงไปส่งให้กับคนที่กำลังดำนาอยู่ มาดูสิ่งที่คุณพ่อครับกำลังทำอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับที่บูชาเจ้าที่นะครับก็เอาไม้ไผ่ มาขัดมาสานแล้วก็เอาไม้ไผ่ที่เป็นต้นนะครับ มาทำเป็นสี่แฉกแล้วก็ผูก ตอกติดไว้ครับเดี๋ยวก็จะมีการเอาขนมเอาข้าวเนี่ยใส่ไปตรงนี้เพื่อบูชาครับก็จะเป็นเจ้าบ้านที่ทำก่อนก็พิธีจะเหมือนกับทางโซนที่เราไปดูข้าวไร่ของคุณพ่อคุณแม่มาเช่นกันเห็นไหมครับ นะ ตอนนี้ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วครับคนก็เริ่มมาพักดื่มน้ำชากันสักหน่อยแน่นะครับ นี่ครับนะ นี่
เขาตดโดดแล้วคือเนี่ย
พ่อเอา ไม้ที่สานครับ เป็นไผ่ แล้วก็เป็นต้นไผ่ไป ไว้บริเวณโซนที่เป็นนานะครับแล้วก็เอาข้าวขนมไปวางนะครับแล้วก็ทำการสักการะบอกกล่าวเจ้าที่แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหม พิธีการก็จะคล้ายๆกับ การปลูก ข้าวไร่เมื่อวานนะครับ เหมือนกันเลย นี่ หนุ่มๆก็มองครับนะจะเสร็จแล้ว
ไม่เฮียแต่จูว่าจะเสียกิน นะเป็นมากินนะ
อ่ะ
พ่อมาเที่ยวมาทำมาที่
อันนี้คือถือว่าเสร็จแล้วนะครับ
มันมันดูว่า
นะเดี๋ยวก็จะมีตัวแทนของแต่ละบ้านที่มาช่วยปลูกข้าวครับเอาขนมมาไว้เช่นกัน นี่ทุกคนรอเตรียมไปกินข้าวแล้วครับนะ การกินข้าวเริ่มแล้วครับก็ชุดแรกมาแล้วนะครับก็จะเป็นหนุ่มๆครับบ้านนี้ครับนะก็เอาข้าวมาครับแล้วก็ตักแกงแบบเดิมนะครับที่เราเห็นอยู่ครับนี่บรรยากาศการกินข้าวแบบง่ายๆครับบ้านๆที่เราเห็นเขาทำกับข้าวก็ต้มหน่อไม้ใส่ไก่ แล้วก็ข้าวเบ๊อะใส่ไก่เห็นไหมครับดูนี่หนุ่มๆบ้านนี้สาวๆบ้านนี้ก็มากินใครหิวก็กินก่อนนะครับ
หาข้อเริ่มปัน
แล้วก็ดูเมนูที่ที่เราเห็นนะครับก็จะมีข้าวเบ๊อะครับที่เป็นสูตรสำเร็จที่เขาใช้ไอ้แก่นใบตองกอมาแล้วก็มีน้ำพริกแล้วก็จะมี นี่ครับหน่อไม้ที่เราเห็นนะโอ้โหน่ากินมาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เขาก็เรียกอมเมอมเมครับนะแต่คนทำงานจะไม่กินแต่แน่ทัวร์จะไปกินก่อนได้ไง
หาก็ยังบัว เอาไปแล้วหมดเลย
อ๋อแต่เขาตักข้าวไปกินข้างนอกแล้วก็มีนะครับใส่จานอะไรเงี้ยไปก็ได้ครับเพราะว่าที่นั่นก็อาจจะแบบมีน้อยหน่อยนะครับ นี่บรรยากาศชื่นมื่นมากนะเดี๋ยวผมแกะข้าวก่อนเนาะผมมีข้าวมาด้วยนะครับนะคุณพ่อคุณแม่ให้มา
คุณไม่ตัวไป
นี่นี่ แกะข้าวรอครับนะ
เดี๋ยวตอนแล้วเดาละ
เดี๋ยวเราเอากลับใส่
มันนำกูก็หมดด้าน
เอาใส่กลับครับ
วินี่ อาจารย์สักก่อนเลยไปเลือกเอาสักกว่า
ไม่ต้อง ใส่จานมาก็ตักตักกินได้เลยครับนะยืมช้อนเขาหน่อย
อีหลักว่านะเตบ
Hela kipu hela kipu la.
กับข้าว น่ากินมากเลยวันนี้นะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
Hela pe.
วินี่กว่าอะไร
ขอบคุณครับ
Mita suma sate la la.
อ่าอันนี้ก็ได้ครับ
เนี่ย
Ila kipu te kan le ko bila.
เนี่ย
อ๋อเขาจะใส่จานให้ด้วย
หมอ
ตักไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ
พอแล้วเนี่ยเนี่ยก็ตู
เอาเอาไม่เอาน้ำครับเอาแต่เนื้อพอครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันหก
ว่าว่าอะไรฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอแล้วคอยไม่เบียดอันเลยนะ
ข้าวเบิร์ดสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ ข้าวเบิร์ดหน่อยนะครับ
หมอ
เกรงใจครับไม่กล้าเข้าไปในวงครับคนเยอะ
เนี่ย
เอาเอานี่พอครับขอบคุณครับ
เนี่ยพี่ดีเรื่องกลาวเนี่ย ก็เราก็ต้น
ได้ครับได้ได้แล้วครับ นี่นะครับได้นะครับ ขอบคุณครับ นภากินข้าว
Maka dia jalan set lo.
กล้ากินกับพี่ไหมเนี่ย
Ni nak kau nak.
นภากลัวผมไม่อิ่มอ่ะ นะ
Lo nè có ngoài có ta để lo.
น่ากินมากน่ากินมากนภาไปเลยอันได้เลย
Ini nak lo. Mùi số có gấp ui.
นะใครเอาอะไรได้ก็เอานะครับผมได้ได้ข้าวกับใบตองแล้ว
Bà bà tổ lắm cả lắm quay.
อยากกินแกงบ้านๆแบบนี้นะ ตักจากหม้อเลย
Có một đời có lỗ đi qua.
อืม อร่อยมากเลยว่ะ
Ini kabar kuala dah pokok tu dah tu.
อยากชิมข้าวเบ๊อะ เนี่ยข้าวเบ๊อะเอ้ยข้าวเบ๊อะแก่นไอ้ต้นใบตังกอเนี่
Ila lah sini ni. Lah pokok ni lah pokok ni.
ยน่าจะเด็ด อืม
Wah bebek, ni orang ni dah chú này.
อร่อย อย่าให้เสียเวลาเลยว่ะกินดีกว่า ขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะครับขอบคุณน้องนภาด้วยที่เป็นนางเอกแล้วก็หนีกล้องตลอดเลย นะเขาเขายังเขินอยู่เดี๋ยววันแต่งงานเขาจะไม่เขินเขินเขินไม่ได้ครับว่าเขาเป็นเจ้าสาวนะโอเคนะอย่าลืมชวนพี่นะบอกมดด้วยนะ นภาชวนแล้วขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยเนาะ นะครับไปดีกว่าครับนะดูเขากินข้าวแล้วมีความสุขนะ เอ้านี่ให้ผมมองนภาโอ้นภานภาสงสารคนแก่ ตักตักข้าวเบอร์ให้กินอีกโอ้น่ากินมากเลยนี่เฮ้ยบรรยากาศดีจังเลยอ่ะนี่ครับดู นี่ครับบ้านๆเลยครับนี่นภานี่ครับนะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ได้กินข้าวนี่ครับสุดยอดเลย ถูกใจใช่เลยนี่บรรยากาศแบบนี้สิ่งที่เราอ่าเป็นสิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่นภาไม่กินข้าวอ่ะ อืมไปแล้วนะครับ เราไม่อยากใครมารบกวนความสุขเลย อือหือสุดยอด
Kamu malah sini.
ตัวนี้คือว่าดีที่สุด
นี่คือดีที่สุดนะตับตัวนี้นะพ่อนะตับัเส้นยาวเนาะ
ต ว ตัวคือว่าไม่มีรอยไม่มีอะไรอะ